อ้าวติดตรงนี้อีกแล้ว <laughs> โอ้โหเหม็นคราดเลยดิ ว้าติดจากข้างบนโอ้ติดจากข้างล่างมาติดข้างบนอีกครับคันนี้โอ้ <laughs> โอ้ อีกเที่ยวนะครับก่อนกินข้าว เจ้ากี่รุ่นจ้า เดี๋ยวรออาจารย์ชูมาดันให้ครับ
อันนั้นก็จอดได้จอดที่บ้านอยู่นะ
<laughs> โอ้ลุงเย็นครับลุงเย็น มาดู10 ล้อถอยเข้ามาก่อนครับ คันนี้มาใหม่ครับคันนี้ว้าเสียงเร้าใจมาก โอ้มายังไงนี่นะโอ้ มาดู10 ล้อก่อนครับ ในระหว่างที่รอแมคโครมาดันตูดให้ครับ เอ๊ะ เสียงเปรตแท้เลยคันนี้ โอ้ ส่วนมาก10 ล้อจะดำต่ำครับดูอะ ต่ำมากเลย
ทำจำถอยจากไหนก็จอดที่ไว้ ในห้องรอยางกาวเลยงบเลยหนู
<laughs> ไม่บิดเลยยางกาว
งงเลย ยิ่งกราดพึ่งเลย ไหวไม่ไหว
โอ้ ติดครึ่งกระบะเลย
เอาอีกแล้ว เมื่อวานก็วิ่งไม่มีใครจมเลย ผู้หายไม่ลง ตายเลย
จอดตัวนอนได้ไรสิบาย บ้านวอนี่ มอ หิน
โอ้รถสูงได้อยู่
รังสมอเด้อป้ามานามเด้อ ไป ไปคันชักวิเด้อปอง รอ10 ล้อมาอีกคันหนึ่งก่อนครับกระเทินแล้วจะพักเที่ยงแล้ว คันนี้เมื่อวานก็แผ่น PE ขาดครับ โอ้ โอเคครับโอเคแล้ว รถคอนเทนต์
โอ้ย
<laughs>
หมายว่า ยอมเลยอ่ะ ไปทางไหนนี่ก็ติด เอ๊ะทำไมตะยันติดอยู่คันเดียวอ่ะ เขาวิ่งมาไม่ติดเขาวิ่งตามเขามา รถมันหนักเกินเปล่า
เสริมได้ยัน
โอเค กินข้าวกันดีกว่า
อะไรจอ ข้าวน้ำมันมาจากไหนนี่
อ๋อ นี่ ผมเหยียบกระเด็นนี่
โอ้ ว่าอะไรนี่นะโอ้
ทำไม
นี่โอ้ตกใจหมดเลย
เหยียบขวดนี่แตก
เออ
โอ้นี่
ยกมาเลยโอ้ยยกมาทับรถลูกพี่ตัว เอาลงระดับลง ระดับลง เดินหน้าไป
โอ้ยอีกแล้วตะเย็น คนเดียว <laughs> เฮ้ย
ขนาดนี้ก็เดินหน้าได้แล้วไหม มันไม่ได้หรอก
ไป คนเดียว
เอาได้เบา
ไป เกมมันเยอะ
เหยียบ ออกเลยเหยียบทางไปโยก
จับขากันหน่อยอย่าเบรกหน่อย
อ๋อเลือดดำมั้ง เดี๋ยวเลือดดำเลย
เอาเบาดิ
ยกดำเลย ยกดำเลย
ไป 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 เดี๋ยว ดึงเดินหน้าด้วย เดี๋ยวมันจะได้ดึงออกไปด้วย แรงๆ นะ เหยียบ เหยียบ ยก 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 วาง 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 ได้หรอก ได้หรอก วางลงก่อน มันลงมาเลย
เอา เอา ช่วยเอา โอ้ ไม่ไหวครับ รอแมคโครอย่างเดียว มาเลย มาเลย เลย
ยก ยกไป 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 ยก ไป ไป ไป
เรียบร้อย